ปุ้ย พิมลวรรณ ทนไม่ไหว หลังจากมีชื่อโดนเอาเรียกสอบปากและถามแค่บอกว่ารู้สึกผิดก็รู้สึกผิด แต่แค่บอกว่ารู้สึกผิด หลังจากกรณีที่ทางด้านเหล่าบันเทิงดาราเหล่าบันเทิงร่วมกันออกมาแสดงความคิดเห็นอีกหนึ่งรอบและจากทางด้านนายสันติยาที่สวัสดีที่พิปานมาร่วมบริการจากงานที่การยุติธรรมที่กับมนุษยชาติแทนและอธิบายรายละเอียดที่สมัครและสมาชิกหลังจากประชาชนที่ได้ยื่นหนังสือที่ให้ตั้งคณะการติดตามผลตรวจสอบการดา